เคยได้ยินมาแล้วชอบมากเลย เขาบอกว่าความรักให้ได้ครั้งละคน แต่ความไว้ใจให้ได้คนละครั้ง ก็คือหมายความว่าความรักเราสามารถให้ได้กับคนคนหนึ่งได้แค่ครั้งหนึ่งในแต่ละช่วงเวลา แต่ว่าความไว้ใจเนี่ยเราให้ได้คนละครั้ง หมายความว่าถ้าเราให้ความไว้ใจคนคนนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วเขาทำลายมันลงเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะให้เขาอีกอย่างเต็มที่เหมือนเดิม
อืม
ความไว้ใจคนทุกคนและจักรวาลนี้และทุกอย่างมันเริ่มมาจากการที่เราเนี่ยไว้ใจตัวเองว่า
อืม
เราจะสู้กับความเจ็บปวดได้ เอาสมมุติว่าผมถูกหักอกเจ็บมากโอ้เจ็บเจ็บแล้วเข้าไปในความรักครั้งใหม่
อืม
แล้วผมบอกว่าไม่ไว้ใจแล้วเดี๋ยวโดนหักอกอีก
อืม
อย่างเงี้ยแปลว่าผมจะให้ไม่เต็มที่กับความรักครั้งใหม่ ถ้าเราไม่ไว้ใจคนอื่นเยอะๆเนี่ยมันเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเราไม่ไว้ใจความสามารถของตัวเองในการก้าวข้ามความเจ็บ มันมีคำคมหนึ่งผมชอบมากๆ เขาบอกว่านกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้เนี่ยไม่เคยกลัวที่กิ่งไม้จะหัก เพราะว่านกเนี่ยไม่ได้เอาความไว้ใจไปไว้ที่กิ่งไม้ แต่ความไว้ใจของนกอยู่ที่ปีกของมัน
อืม